วันนี้ค่ะเราจะพามาทำความรู้จักกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยคว้า MVP ทำแต้มสูงสุดในเกมศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชียได้ค่ะแล้วก็ขึ้นแท่นเป็นราชินีแห่งเอเชียเลยทีเดียวค่ะแน่นอนว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์วงการกีฬาไทยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ค่ะเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาในรอบชิงชนะเลิศนะคะวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยก็พบกับทีมชาติจีนค่ะโดยนักตบสาวไทยของเราค่ะเอาชนะทีมชาติจีนไปอยู่ที่ สามต่อสอง เซตคว้าแชมป์สมัยที่สามไปครองได้สำเร็จค่ะโดยในเกมนี้แน่นอนค่ะว่าผู้ที่ทำแต้มสูงสุดของไทยเนี่ยก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีค่ะเธอเนี่ยมีการทำคะแนนสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม คะแนนนะคะตามด้วยอัชราพรคงยศ ยี่สิบสอง คะแนนแล้วก็ทัดดาวนึกแจ้งค่ะอยู่ที่ สิบหก คะแนนด้วยกันค่ะวันนี้เราเลยจะพาทุกท่านเนี่ยมาทำความรู้จักกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรให้มากขึ้นนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยสามารถคว้า MVP ทำแต้มสูงสุดในเกมได้บอกเลยว่าโปรไฟล์ของเธอเนี่ยจะธรรมดาได้อย่างไรคะไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะบุ๋มบิ๋มเนี่ยมีชื่อจริงว่าชัชชุอรโมกศรีค่ะเกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะภูมิลำเนาเนี่ยเดิมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะศึกษาอยู่ที่สถาบันพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามค่ะคณะศิลปศาสตร์ก็มีการเหมือนเริ่มเล่นวอลเลย์นะคะตั้งแต่เล่นวอลเลย์เนี่ยตั้งแต่อายุสิบขวบคุณผู้ชมคะแล้วก็รับการสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่ครูฝึกรวมถึงเพื่อนๆค่ะเมื่ออายุสิบสี่ปีเนี่ยก็เลยมีการเข้าที่โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสรวมถึงตัวเธอเองค่ะได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักเรียนตัวแทนโรงเรียนนะคะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับต่างๆจนพัฒนาฝีมือจนก้าวเข้ามาสู่ทีมชาติไทยได้ค่ะบุ๋มบิ๋มนะคะมีการติดทีมชาติไทยครั้งแรกเนี่ยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะขณะที่เธออายุตอนนั้น สิบหก ปีคุณผู้ชมคะมีการลงเล่นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียเนี่ยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ปี สองพันสิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะโดยช่วยทีมชาติไทยเนี่ยคว้าเหรียญทองได้สำเร็จนะคะหลังจากนั้นบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็กลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยมาโดยตลอดค่ะเธอก็มีการลงเล่นในการแข่งขันระดับนานาชาติมากมายนะคะทั้งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะต้องบอกเลยว่าบุ๋มบิ๋มชัชชุอรเนี่ยค่ะยังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนมากๆเลยนะคะคือเป็นไอดอลของเยาวชนไทยเลยแหละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งถือว่า เป็นตัวอย่างที่อีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของเด็กรุ่นใหม่เลยก็ว่าได้นะที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการฝึกซ้อมมีความขยันอดทนค่ะรวมถึงใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยเพื่อนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติด้วยค่ะ